สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมนายตั้งใจครับผม บรรยากาศเช้าๆ อยู่ริมโขงครับ พาพี่พาน้องมายามเบิ่ง สิว่าลอบก็สิว่าแม่น หรือว่าเอิ้นอีกอย่างหนึ่งว่าโพงพางครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าเห็นพ่อใหญ่เห็นเพิ่นใส่กันเนาะครับเนาะ แต่เพิ่นได้กันนะครับ ผมก็เลยมาลองเบิ่งครับ ไอ้ภาษากลางเขาก็เอิ้นโพงพาง ภาษาอีสานบ้านเฮาก็สิเอิ้นลอบนี่แหละครับ โอ้ย ขี้เหงื่อพี่น้อง สิมีบ่น้อ เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันครับ มาลุ้นกัน เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ กระป๋องครับ มีอยู่ครับพี่น้อง กุ้งตัวหนึ่งครับ บ่ถืกครับพี่น้องครับ <coughs> บ่ถืกครับ ครับพี่น้อง ยามกุ้งบ่หมานครับ เป็นเทื่อแรกนะครับ ที่ผมลงมาใส่ พ่อใหญ่ลาวบอกว่า พอดีลาวมาแต่ยามมอง เพิ่นเอิ้นถาม อันนี้ลาวบอกว่า มันต้องใส่น้ำไหลใต้ เพิ่นว่า น้ำไหลใต้คือน้ำไหลลงไปจั่งซี้ครับ แล้วเฮาก็ใส่ อ้าปากมัน รัดน้ำไว้ ไหนๆ ก็ได้ลงมาแล้วครับ ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นยามมองอยู่หั่น แล้วก็เบิ่งบรรยากาศนำครับ ตอนเช้าๆ เขาไปทางใดกันนะ เพราะผมใส่อยู่หั่นครับ มันเป็นน้ำไหลเหนือ คำว่าน้ำไหลใต้ภาษาคนหาปลามันคือน้ำไหลลงไปทางใต้ครับ แล้วเฮาก็มาใส่อ้าปากมัน หันตูดมันขึ้นไปเทิง คือผมก็บ่แม่นเซียนแม่น้ำโขงเนาะครับเนาะ ก็บ่กล้านำแหละครับ เฮาบ่ฮู้จักว่าหม่องน้ำตื้นน้ำลึกครับ กระโดดน้ำครับ พากระโดดข้ามไปเลย โอ้ย เอ้ย ผมบ่จักทางไปเลยครับ พู้นพ่อใหญ่เพิ่นยามมองอยู่ เฮาสิไปทางใดครับ น้ำขึ้นแฮงครับ ถ้าไผติดตามผมก็คือตอนมาก็สิ น้ำมันก็สิอยู่ในนี้ มันก็สิลดลงไป น้ำขึ้นมาสูงครับ ขึ้นมาหลายเมตรครับ โอ้ ต้องไปย่างพุ้นครับ อันนี้เฮาบ่เคยเนาะครับเนาะ ไป มานำฮอยเพิ่นเกี่ยวหญ้า โอ้ย น่าสิถืกทางอยู่ครับ โอ้ย มาฮอดแล้วพี่น้อง นี่ครับ มาเบิ่งนี่ พ่อใหญ่เพิ่นกำลังสิถิ่มมองลงพอดีเลย เบิ่งครับ น้ำน้ำโขงไหลแฮงนี่ครับพี่น้อง น้ำขึ้นสูงครับ เบิ่ง เบิ่งครับ น้ำไหลแฮงครับ น้ำไหลแฮง น้ำไหลแฮง การใส่นี่ เบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นกำลังสิเอาลงครับ เอาไม้ออกไปพุ้นแล้วก็เฮ็ดเป็นลูกรอกชักหย่อนมองลงไปตรงน้ำไหลแฮง แต่ถ้าเกิดว่าไผเห็นตอนที่ผมถ่ายหน้าแล้งนั่น น้ำมันสิอยู่ลุ่มๆ ครับ อยู่ โอ้ ลงไปหลายเมตร ถ้าหน้าแล้งมันจะมีไม้นาว ไม้ไผ่ที่เขาเฮ็ดเป็นนาวใส่มอง
ก็ตูนว่าไปยาง
อ๋อ พ่อใหญ่เพิ่นสิเปลี่ยนมองครับ ผูกมองใส่แล้วก็ถิ่มหย่อนลงไป ผูกออกไปหม่องน้ำไหลๆ มาพี่น้อง แล้วก็ตอนแลงก็มายาม นะครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง มาเลาะเบิ่งบรรยากาศ พอดีมายามกุ้งแล้วบ่ได้กุ้งก็เลยแวะลงมาเบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นใส่มอง ยามมองเนาะครับเนาะ กะเป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตของคนที่อยู่แถวริมแม่น้ำโขงครับ แต่ละหม่อง แต่ละหม่องนี่สิเฮ็ดบ่คือกันเด้ครับพี่น้อง บางหม่องก็ใส่อีกแบบหนึ่ง บางหม่องก็ใส่อีกแบบหนึ่งครับ อยู่นี่เพิ่นก็ใส่ เพิ่นเอิ้นไม้นาวเนาะครับเนาะ ผูกเชือกแล้วก็หย่อนออกไปครับ โอเคครับพี่น้องครับ ถ้ามักคลิปนี้ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนายตั้งใจนำครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็มีโอกาสได้ลงมาตอนเช้าครับพี่น้อง ก็ได้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศช่วงเช้าๆ ในฤดูฝนนะครับนะ บรรยากาศช่วงเช้าๆ อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำครับผม สำหรับมื้อนี้ผมนายตั้งใจก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ